สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปแนะนำการลงทะเบียนว่างงานนะครับ ในกรณีที่ ถูกเลิกจ้างหรือลาออก เรามีวิธีง่ายลงทะเบียนผ่านโทรศัพท์ที่เป็น iPhone หรือระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ เราสามารถทำเองได้ที่บ้านหรือที่ ที่เราสะดวกได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปที่สำนักงานประกันสังคมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเข้าไปที่ Safari นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะ เข้าไป search ผ่าน Google นะครับ เราก็จะ search คำว่าลงทะเบียนว่างงานนะครับ ก็จะขึ้นมาว่า ดี โอ อี เป็นเว็บ อี เอ็ม พี ยู ไอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เราก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีข้อความ ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการลงทะเบียนของผู้ประกันตนกรณีว่างงานเลิกจ้าง หรือลาออกแบบปกติ เราก็เข้าไปลิงก์ด้านบนนะครับ ส่วนในกรณีว่างงานเลิกจ้างจากเหตุโควิด สิบเก้า ให้เราเข้าไปลิงก์ด้านล่างนะครับ อันนี้ผมจะปิดไปก่อนนะครับ เราก็จะเข้าสู่ เว็บกรมจัดหางานนะครับ ให้เราทำการอ่านรายละเอียด และทำความเข้าใจให้เรียบร้อยนะครับ ก็ในระบบ ระบบนี้นะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์ ผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิ์นะครับ จะต้องเป็นผู้ที่จ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า หก เดือนนะครับ ภายใน สิบห้า สิบห้า เดือนก่อนการว่างงานนะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมี ข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นวิธีการลงทะเบียนนะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนว่างงานนะครับ และยังไม่มีรหัส เราก็ เข้าไปลงทะเบียนขอรหัส คลิกเข้าไปที่คำว่าลงทะเบียนเข้าใช้งานตรงสีเหลืองนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเข้ามาหน้า การ ระบบ ลงทะเบียน เพื่อใช้งานในระบบใน อินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ก็จะมีเงื่อนไขทั้งหมดนะครับ อยู่ เจ็ด ข้อนะครับ ให้เราทำการอ่านให้เข้าใจ ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ข้อแรกก็จะเป็นผู้ประกันตน ต้องบันทึกข้อมูลที่เป็นจริงนะครับ ข้อสองก็เป็นการสมัครสมาชิกในระบบ อันนี้ ยังไม่ถือว่าเป็นการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนกรณีว่างงาน อันนี้คือเป็นการ ลงทะเบียนเข้าใช้งานในระบบ ไม่ใช่การลงทะเบียนว่างงานนะครับ เป็นลงทะเบียนเข้าใช้งานในระบบ ข้อที่สามก็คือเป็นในกรณียื่นคำขอรับผลประโยชน์ ตอนนี้อ่าก็คือจะมีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทน รวมกันไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับในหนึ่งปีปฏิทิน อันนี้ก็ทำความเข้าใจให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ผู้ประกันตนยินยอมเปิดเผยข้อมูล ให้หน่วยงานของราชการนะครับ ข้อต่อไปก็คือ การพิจารณาการได้รับสิทธิประโยชน์ จะเป็นหน้าที่ของสำนักงานประกันสังคม แล้วข้อที่หกนะครับ สำนักงานประกันสังคมจะทำการโอนเงินทดแทนผ่านบัญชีธนาคารผู้ประกันตนเดือนละหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วข้อที่เจ็ดนะครับอ่าอันนี้ผมจะเน้นย้ำ ข้อที่เจ็ดเป็นพิเศษนะครับ ก็คือผู้ประกันตนกรณีว่างงานสามารถยื่นเอกสารเพื่อขอรับเงินประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานได้ที่สำนักงานประกันสังคม ดังนี้นะครับ ก็คือหลังจากที่เราลงทะเบียน เพื่อเข้าใช้ระบบ อ่าแล้วเราเข้าไปในระบบก็ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ เราต้องนำหลักฐานไปส่งที่สำนักงานประกันสังคม ดังนี้นะครับหนึ่งก็คือเป็นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ของเราเองนะครับ แล้วก็สองก็คือเป็นแบบฟอร์มสปส สองขีดศูนย์หนึ่ง สแลช เจ็ด นะครับ แบบฟอร์มนี้จะอยู่ในระบบเดี๋ยวผมพาเข้าไป ดาวน์โหลดในระบบ อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับตัวที่สามก็เป็นสำเนาสมุดบัญชีธนาคารที่เป็นชื่อผู้ประกันตน ก็จะเป็นธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกรุงเทพธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกสิกรไทยธนาคารทหารไทยธนาคารธนชาติธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับก็ตามที่ระบุ หลังจากนั้นเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปที่ยอมรับ และเข้าใช้งานนะครับ แล้วก็คลิกที่ขั้นตอนต่อไป ระบบก็จะเข้ามาสู่หน้าตรวจสอบเลขบัตรประชาชนนะครับให้เราใส่คำนำหน้า ชื่อ นามสกุลให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิด เป็นปีพศนะครับแล้วก็ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับสิบสามหลัก จากนั้นเราก็ใส่ เลขหลังบัตร ประจำตัวประชาชนนะครับ ก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับเป็นตัว อักษรภาษาอังกฤษแล้วก็ตามด้วย หมายเลขนะครับ จากนั้นเราก็คลิกที่ตรวจสอบข้อมูล ก็จะไปขึ้นสเต็ปที่สามก็คือข้อมูลส่วนตัวให้เราทำการ ตรวจสอบแล้วก็แก้ไขข้อมูลให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็ทำการ ยืนยัน ก็จะเป็นการเสร็จสิ้น กระบวนการการลงทะเบียนเข้าใช้งานในระบบ ต่อไปผมจะพาเข้าไปในระบบนะครับเราก็คลิกเข้าสู่ระบบ อันนี้ก็เจน ข้อความ แล้วก็ปิดไปนะครับ ก็จะเข้ามาหน้าเดิมนะครับเป็นระบบ ก็จะมี ข้อหนึ่งนะครับ การลงทะเบียน ที่ เราเข้าไปก่อนหน้านี้ เราก็จะได้อ่า อ่า password แล้วก็ user เข้าใช้งานเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้ามาข้อที่สองคือเป็นลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ เราคลิกเข้าไปเลยครับ เราก็จะใส่เลขบัตร ประจำตัวประชาชนนะครับ สิบสาม หลัก แล้วก็รหัสผ่าน ที่เรา ได้ตั้งไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบ หลังจากที่เราใส่ หมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็ใส่รหัส ก็จะเข้าระบบ อของการ ขึ้นทะเบียน ว่างงานนะครับ ก็จะมีหัวข้อก็คือ ข้อมูลส่วนตัว ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน แล้วก็รายงานตัว ประวัติการขึ้นทะเบียน คู่มือการใช้งาน แล้วก็เอกสารสปสอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะอ่าแล้วเราเราก็จะไปคลิกตรงเอกสารนะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลดนะครับ สำหรับเอกสารอ่าสปส สองขีดศูนย์หนึ่ง สแลช เจ็ด นะครับ ก็จะเป็นเอกสารเป็น คำขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมกรณีว่างงานครับ ให้เราทำการปริ้น แล้วก็ทำการกรอกข้อมูลให้เรียบร้อย อ่า ก็จะมีอยู่ทั้งหมด หก ข้อนะครับ หนึ่งก็จะเป็นอ่ะเป็นชื่อข้อมูลส่วนตัวนะครับ เราก็กรอกเข้าไปเรียบร้อย สอง ก็คือเป็น ยื่นคำขอในฐานะเราก็ติ๊กไปผู้ประกันตนนะครับ สาม ก็คือเป็นอ่า สถานประกอบการสุดท้ายอ่าก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ แล้วก็ สี่ วันเดือนปีที่ออกจากงาน เราก็ใส่ วันข้อมูลเข้าไปนะครับ แล้วก็สาเหตุการออกจากงานเป็นติ๊กไปลาออกหรือถูกเลิกจ้างก็ใส่ข้อมูลไป หก ก็คือขึ้นทะเบียนหางานกับสำนักงานจัดการ ในเขตพื้นที่จังหวัดเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ในพื้นที่ที่เรา ขึ้นทะเบียนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ลงชื่อแล้วก็ใส่วันที่ ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็จะส่งเอกสารไปที่สำนักงานประกันสังคมนะครับ ในเอกสารก็จะมีอยู่ สามอย่างก็คือ หนึ่ง ก็คือสปส สองขีดศูนย์หนึ่ง สแลช เจ็ด นะครับ คือเป็นเอกสารตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้าของเจ้าหน้าที่นะครับ สอง ก็คือเป็นสำเนาบัตรประชาชนนะครับของเราเองนะครับ สาม ก็เป็นสำเนาบุ๊กแบงค์นะครับของธนาคาร เพื่อทำการ รับเงินที่โอนจากสำนักงานประกันสังคมนะครับ สำหรับ ใครที่ดูแล้ว มีประโยชน์ก็ รบกวนกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปหน้า สำหรับคลิปหน้า ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการรายงานตัวผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ เราไม่ต้องไปที่สำนักงานประกันสังคมแล้วนะครับ แล้วก็ จะมาทำ คลิปเกี่ยวกับ วันที่รับเงิน ได้รับเท่าไหร่ ระยะเวลาเท่าไหร่ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ